ออฟโซโล่
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเนี่ยก็อยู่กับวงที่มีชื่อแปลกมาก วงอะไรคะ
วงไปส่งกู บขสดูครับ
ทำไมต้องเป็นชื่อนี้อ่ะ
ก็เป็นคำพูด ที่ติดปากของเด็กในมอที่ผมเรียนอยู่ มันอยู่ไกล ไกลบขสพอเวลาจะกลับบ้านก็ ก็ต้องขอร้องเพื่อนว่า ไปส่งกู บขสดู
อย่าสั่งจองรถยนต์ในประเทศใบนี้ ฟุ้งสูงเป็นที่น่ายินดีใครๆเขาก็มีรถขี่ขี่วัวขี่เก้งขี่กวางมันก็ดูยังไง ปั่น bicycle ก็เหงื่อไหลมากไปทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยไม่มีหน้า ไอ้เดินไม่เอายิ่งไปกันใหญ่ ขับขี่กันเข้าไป ให้เต็มที่ ฉันเองที่ร้องเพลงนี้ ยังมีรถคันโต My father is สุลต่าน My father is สุลต่านไว้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันใหญ่ มีน้ำมันให้ใช้มากมาย My father is สุลต่าน I am a สุลต่าน son เป็นทายาทบ่อน้ำมันใหญ่ มีน้ำมันให้ใช้จนตาย หาจะจอดรถยนต์ในประเทศใบนี้ วนหาพื้นที่ว่างเป็นปี ใครๆเขาก็มีที่จอด ขี่เก้งขี่กวางมาจอดมันก็ดูยังไงอยู่ ปั่น bicycle อาจเหงื่อไหลเหงื่อไหลทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยแต่ไม่กินที่ ไอ้เดินไม่เอายิ่งไปกันใหญ่ ขับขี่กันเข้าไป ให้เต็มที่ ฉันเองที่ร้องเพลงนี้ ก็ยังมีรถคันโต My father is สุลต่าน เอสุลต่านไว้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันใหญ่ มีน้ำมันให้ใช้มากมาย My father is สุลต่าน I am a สุลต่านสัน เป็นทายาทบ่อน้ำมันใหญ่ มีน้ำมันให้ใช้จนตาย
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงได้ยินแบบมีหมีแพนด้ามีอะไรด้วย
ก็เป็นสิ่งที่ผมพบเจอทั่วไปในชีวิตประจำวันนะฮะที่ผมใช้ชีวิตอยู่ผมเจอผมก็ แต่ง
อยู่เชียงใหม่
อยู่ขอนแก่น
แล้วเจอในชีวิตประจำวันได้ยังไงอะ
<laughs> ผมดูข่าวไว้ฮะ
เพลงนี้ชื่อว่าหมีโตขึ้นสี่มิลครับผม วันหนึ่งสำนักงานข่าว มีเรื่องราวของหมีแพนด้า หมีตัวน้อยที่เพิ่งเกิดมา เขาพากันดูแลอย่างดี วันนี้อยากรู้ว่าหมีตัวแค่ไหน เขาจึงเอาไม้บรรทัดไปวัดหมี ปรากฏว่าหมีเจริญเติบโตดี วันนี้หมีโตขึ้นเซเมตรหมีโตขึ้นเซเมตร หมีโตขึ้นเซเมตรถ่ายผมหน่อยครับหมีโตขึ้นสี่เมตร หมีโตขึ้นสี่เมตร เพื่อนผมเขาประทับใจมาก นอกจากเรื่องราวของหมี นอกจากนั้นก็ยังมี เรื่องราวของซัดดัมฮุนเซน โลกนี้จะแตกอยู่แล้ว เขายังสนใจกับหมี เอาไม้บรรทัดไปวัดหมีอีกที วันนี้หมีโตขึ้นสี่เซน ซัดดัมฮุนเซน หมีโตขึ้นสี่เซน ซัดดัมฮุนเซน